อ๋อฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นที่ฝึกของพวกสายลับนะครับ เอเจนต์ นี่ก็เป็นเครตันครับคนขับ ไอ้หน้าหล่อๆเนี่ย เอลลี่ก็เหมือนจะโตแล้วนะ
It's your room.
นี่เป็นห้องของเธอ นะ
You study and sleep for the next three years.
เธอต้องเรียนรู้ แล้วก็นอนพักที่
Training starts tomorrow at five A M Don't be late.
นี่ พรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้านะ จะสายล่ะ โอ้มันแต่งตัวแนวดีว่ะ โจดี้โฮม อ้าวผมสั้นซะงั้นน่ะ เมื่อกี้ผมยาวกำลังน่ารักเลย อ่ะต้องวิ่งซอยเท้าครับเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้า เจ้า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 เออ
Come on, Holmes, keep up!
กูวิ่งอยู่ไอ้ห่าลาก อ่ะกระโดดไม่มีปัญหา อันนี้ยังไงให้รอดป่ะ อ่ะให้โดด get ready now โอเค ไอ้ข้างหน้าวิ่งเร็วดิ กูจะวิ่งแซงมึงอยู่แล้ว อ้าว ไอ้นั่นมันไม่ยอมปีนเหมือนเขาเว้ย มันวิ่งอ้อมไปที่อื่นอ่ะ <laughs> อ๋อ ไม่ไหว ไม่ไหว
Find your grip.
นี่ดูครับ ไปปีนไป
Use your momentum to swing across.
อ่ะ สวิง across โอเค
Hurry!
ไอ้เวียงไป เฮ้ย เอาสามเหลี่ยมรัวๆ ตัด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  เอ้ย โอ้โห ดูแขนแม่ง พร้อมชิบหาย อ่ะ เวียงจอย ชู เฮอ
That's it, Holmes! Come on!
นั่นละโฮม
I haven't got all day!
เร็วๆหน่อย เวลาเรามีน้อย อ่ะ นี่ก็คือเหมือนตอน demo เลยฮะ เครตันมายืนดูฮะ หน้าเหมือนแฟรงค์แลมพาร์ดเลยฮะ เครตัน มีระยะครับตรงนี้ ให้ชกตามทิศทางที่โจดี้ไปนะครับ นี่ฮะ ยับยับ อ่ะ ให้เตะซ้าย อ่ะ เตะซ้าย เตะ เตะแล้ว เตะ อ่ะ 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 รอสโลว์ก่อน อ่ะ ไอ้ตีมึงว่ามา อ้าว ให้ฟันศอก แบบบัวขาวปอประมุก อย่างนี้ อ๋อ นึกไปก่อนล่วงหน้า โอเค อ่ะ เป็นยังไง ให้ยกหลบ อ่ะ เฮ้ย อืม ไม่เร็วนะเนี่ย มา พร้อม อ่ะ ทีนี้เป็นชุดเลยนะ ชุบ ชึบ ไป ศอก ศอก หลบ ทีเป้า โอ้โห ไอ้ตีบอก ใช้ได้ ใช้ได้ ไอ้ยะ โอ้โห มีต่อยตากล้องด้วย มันจะโหดไปไหนเนี่ย
Take cover.
อ่ะ เข้าที่กำบัง
Aim, shoot.
เล็ง แล้วยิง
Advance to the next cover.
แค่นั้นเอง
Got it?
แล้วก็กลับมาบังใหม่ เข้าใจนะ โอ้ ยังไงวะ เฮ้ย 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 ยังไงวะ โว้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  กดยังไงวะ เอ๊ะ เอากด X ครับผม แล้วยังไงต่อ อาร์ หนึ่ง ยิงครับ
Get out of there!
อ๋อ นี่ผมไปคิดเยอะไง คิดว่าจะยากกว่านี้ <laughs> โอเค สรุป อาร์ หนึ่ง ยิงปุ่มเดียวเลยฮะ X หลบ แค่นั้นเอง แล้วกดทิศทางแล้วกด X อีกทีนึงเนี่ยมันจะหลบที่ใหม่ นะฮะ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง ชั่ว ยิง ยิงเลย ยิง โอเคครับ เริ่มไปหลบตรงนู้นครับ เชฟ อื้อหือ อย่างแม่น สายลับสาวครับ พีค คือยังไง ให้โดดขึ้นไปเหรอ โอเค กดขึ้นแล้วกด X อ่ะ โอเค เยี่ยม อาร์ หนึ่ง ให้ทันครับ
Good.
ดี ไอ้นี่หน้าเหมือนโกเบิร์กเลย นักมวยปั้มสมัยก่อน ใครดูทัน Nothing Hardcore อ๋อ ตรง ตรงเรียน เอ่อ วิทย์ด้วยฮะ วิทยาศาสตร์นะฮะ วิทยาศาสตร์คำนวณ อืม แต่ตอนสมัยผมเรียน ผมเรียนวิทยฐาน <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังวิถานอยู่เลย
Excellent, Jody.
อ๋อ เยี่ยม โจดี้
Okay, recruit. Now get rid of those oil drums.
โอเคเด็กใหม่ เธอทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับถังน้ำมันนั่นสิ เฮ้ยเชื่อ มึงให้กูทำอะไรเนี่ยฮะ โบลิ่งพลังจิตหรือยังไง โอ้โห แค่นี้มีคารนามือของไอเดนหรอ ไอ้อย่างนี้มันไม่รู้ทั้งกองทัพหรือไงวะว่าไอ้นี่มีความพิเศษ
Good.
อ๋อ ดี
Let's keep going.
ไป ไปกันต่อ อื้อหือ จะไม่ให้กูพักเลยใช่ไหม อ้าว โอเค ซ้อมต่อสู้นะครับ สเต็ปจำมาจากเมื่อกี้อ่ะ อ้าว ไฟ อื้อหือ ไอ้โกเบิร์ก มึงจะไฟกูอะ นี่ครับ กูไม่อ่อยนะเว้ย นี่ แทง เจาะยาง เฮ้ย เอาจริงหน่อยดิ นี่ โอ้โห แล้วครับ แย่งปืน สุดยอด นี่ ส่งยิ้มให้กันด้วย เห็นผู้ชายหล่อไม่ได้ อีนี่เนี่ย อ่ะ มา มาวิ่งกันต่อ ตรงนี้ไม่มีอะไรยากแล้วครับ ฮะ อ้าว เร็วเข้า ก้มต่ำแล้ว เดินเร็วๆ คลานเร็วๆ เออ รีบอยู่ อ่ะกดข้ามไปครับ โอ้โห นี่มัน chapter สุดท้ายเอาไว้ซ้อมนี่นะ เออก็ดีครับ จะได้เก่งๆ โอเค ปีนขึ้นไป
Move it, recruit! It's not a fucking Sunday stroll!
เร็วๆ ไอเด็กใหม่ เร็วๆเข้า ค่อยๆกดฮะ เอาข้างบน ให้กูมาปีนเพื่ออะไรเนี่ย หมอมแมมไปทั้งตัว โอเค ให้โดดลงเลยวะ โอ้โห สูงนะ ทำอะไรวะ เฮ้ย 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 โอ้ให้ฉีก อุ้ยอุ้ย โอ้เจ็บที่ เอ่อ กุมเป้าอาจจะเจ็บคนขาหนีบนะครับ อย่าคิดกันลึกนะฮะ <laughs> อ่า maintain the หรือ อ๋อ โอเคครับ อ่า ให้ไอเดนรักษาแผลให้ครับ นี่ เลื่อน แอล สาม กับ อาร์ สาม ไปประกบประคบตรงที่เจ็บนะฮะ เอื้อโอ้ซิทอัพ แม่ผมชอบสาวๆแต่งตัวอย่างนี้จังเลย น่ารักจริงๆ เมื่อกี้มันยังผมสั้นอยู่เลยนี่ แสดงว่ามันอยู่มานานแล้ว ผมยาวแล้ว เฮ้ย โอ้หมดแรง โอ้โห ยังไงเนี่ย ไอ้ตีไก่ล้มจะลุมเราครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาจริงเหรอ กระบองเลยเหรอ เฮ้ยเชิญ โอ้โห ไฟ นี่เอาไปแดง ตีปาก เฮ้ย ขยับจอยก่อน ทีบยอดหน้า โอ้โห มีฟันร่วงบ้างวะ เอาซิ ว่ายังไงล่ะทีนี้ ไอ้ตี ยอมไม่ยอม ยอมแพ้
Not bad.
ไม่เลวนะ โอ้ยเพลียครับ ถ้าซ้อมหนักขนาดนี้ถึงห้องก็เพลียนอนหลับแน่นอนนะ อือหือ ครับ มาซ้อมวิทยายุทธในการ หาที่กำบังและยิงปืน โอเค เดี๋ยวลุยกันเลยครับ เรามีทักษะจากด่านเมื่อกี้แล้ว ลอยโอ้ยลอยไม่ได้ลอยไม่ได้ หันหน้ามาแล้ว ใช้ไอเดน จัดการกับศัตรูอ๋อโอเคครับ เข้าใจละ สิงไม่ได้ แต่ให้ทำให้เบี่ยงเบนความสนใจครับ อ๋ออะไรอ่ะ นี่ถามจริงไม่รู้จริงเหรอเนี่ย เซต take down อื้อหือต่อยเข้ากรามครับ เฮ้ย วิ่งไปตรงนู้นเลยครับ ไกลหน่อย ยามาตรงนี้เลยเหรอ มานี่ อื้อหือสองทีหลับครับ โอ้โหหันหลังอย่างนี้โอ้โหมีสไลด์ด้วยแขนถลอก มานี่ พั่ว หมดยังเลย โอเคครับ cover กัน โอ้ไอตัวนี้ เฮ้ยสาบานว่าไม่เห็นจริงเหรอนั่นน่ะ ไม่เห็นจริงเหรอนั่นน่ะ <laughs> อ้าวหลับเลยเหรอโอ้โหหลับง่ายแท้ โอเคครับน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อันอันนั้นนะไม่เห็นอีกแล้วเหรอ โอ้โหมันช่างเป็นการซ้อมระดับ easy จริงๆ easy มากๆ ขึ้นไปไหลมาเลยแล้วกัน โหไม่คิดจะเอะใจกันสักหน่อยละครับ อืมไอตัวนี้หนักสุดเลยเอาปืนฟาด ว่าแต่มันลงทางไหนล่ะครับพี่น้องอ๋ออ๋อตรงนี้เหวี่ยงจอยฟับ ตรงนี้หรือเปล่า โอเคถึง checkpoint แล้วครับเฮ้ย
Not bad, Jody.
ไม่เร็วนะโจดี้
If this wasn't an exercise, you'd be dead by now.
อือหือเคด้านมันมาซ้อนแผนครับ
If this wasn't an exercise, you wouldn't even be able to open your big mouth.
โอ้โหนี่ฮะ มีคน เครตันซ้อนแล้วแต่โจดี้ซ้อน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 เลยฮะซ้อนสาม ฮะ
Congratulations, Operative Holmes. You made it.
ดีใจด้วยเธอผ่านหลักสูตรแล้ว
Welcome to the agency.
คุณเธอทำสำเร็จ ยินดีต้อนรับสู่การ เป็นนักสืบสายลับ
Thank you, sir.
ขอบคุณค่ะ
Yeah, Jody. Welcome to the agency.
Hey, looks like you made it.
ครับสู่วงการสายลับ เยี่ยมไปเลยโจดี้
Brilliant.
ยินดีด้วยนะ